เกรทตอบแล้ว เผยสัมพันธ์แมทหลังฝ่ายหญิงเลิกสงกรานต์ เกรทตอบแล้ววันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ที่ช่องสามหนองแขม พระเอกชื่อดังเกรท วรินทร ปัญหกาญจน์ ให้สัมภาษณ์ในงานพิธีบวงสรวงละครมือปราบมหาอุด ถึงเรื่องที่แฟนๆแห่ลุ้นคืนชีพคู่จิ้นกับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ หลังทั้งคู่คอมเมนต์ตอบกลับใน ไอ จี feel จีบกันออกสื่อ คู่จิ้นเกรทแมท comeback อ๋อ ดีครับ น่ารักดี มีลุ้นไหม คำถามแรกก็รุนแรงเลย ไม่มีอะไรเลย เป็นคอมเมนต์แซวกันปกติกับแมท แล้วแมทเป็นคนเปิดมาแรงด้วยนะ เราก็แค่ชวนไปเตะบอลขำๆ แต่ว่าดีใจที่เห็นเพื่อน strong เห็นเพื่อนมีกิจกรรมที่เขาได้ทำแล้วมีความสุข ส่วน feedback จากแฟนๆ เรื่องคู่จิ้น พูดจริงๆ ได้เข้าไปอ่านเหมือนกัน คิดถึงในที่นี้หมายถึงว่าเราไม่ได้เล่นละครกับแมทมานานแล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาก็ได้คุยได้ทักทายกันเรื่อยๆ ก็คิดถึงการเล่นละครกับแมทสักเรื่องไหม ถ้าเป็นไปได้ก็ดีเหมือนกัน อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเขามีความสุขสดใสร่าเริงเหมือนเดิม ผมว่าดูจากอินสตาแกรมหรือว่าหลายๆอย่างก็ดูออกว่าเขาได้กลับมาดูแลตัวเอง ได้รักตัวเอง ได้ออกกำลังกาย คนเชียร์หนักเพราะโสดกันทั้งคู่ มีแมวแล้วตอนนี้ มีแมวแต่ยังไม่มีเมีย ถามว่าอยากมีเมียมาดูแลแมวไหม ดูแลแมวได้ด้วยตัวเอง ยังไม่พร้อมช่วงนี้ถ่ายละครเยอะ กลับบ้านไปคนถามว่าถ้าเกิดเรื่องแมวแล้วมันไม่เหงาจริงไหม ที่บอกไม่เหงาเพราะมันมีกิจกรรมเพิ่ม ตื่นตอนเช้าก็ต้องมาเก็บกวาดอะไรต่างๆ ผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะชอบแมวมาก่อน มันเป็นอะไรที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามาในชีวิต เขาเจ็บมาก็เลี้ยง ล่าสุดก็เพิ่งมีงอกมา เป็นแมวจรอดอยากผอมแห้ง ไปได้มาจากเชียงคาน ไปถ่ายละครแล้วเจอลูกแมวที่คนแถวนั้นให้อาหาร เขาบอกว่าแม่ทิ้งไปแล้ว แล้วก็โดนหมากัดตายไปตัวหนึ่ง แล้วก็มีคนเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่ง เหลือตัวนี้เป็นเบบีตัวเดียว น้องๆที่กองเห็นว่าเราชอบเลยเชียร์ให้เอามาเลี้ยง เอาตัวใหม่มาเลี้ยง ตัวเก่ามี feel แมวอิจฉาไหม ไม่มี เพราะว่าผม search YouTube ว่า วิธีการทำให้แมวอีกตัวหนึ่งเข้ามาอยู่แล้วอยู่ด้วยกันได้ ต้องทำยังไง ผมไปซื้อบ้านมาใหม่เลย เพื่อให้เขาอยู่และดมๆกันก่อน จุดเปลี่ยนที่ทำให้กลายเป็นทาสแมว ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ด้วยความน่ารักของมัน ขี้อ้อน แต่ว่าแมวผมเนี่ยเรียกแล้วมานะ แล้วผมก็ปล่อยแมววิ่งเล่นเต็มที่ ไม่จำกัดพื้นที่ แต่เอาของเล่นที่ราคาสูงของเราไปเก็บไว้ที่ปลอดภัย ยิ้ม ณวันนี้คือไม่ต้องมีเมีย มีแต่แมวก็ได้ เมียไว้เป็นเรื่องของอนาคต แมวเป็นเรื่องของปัจจุบัน เวลาลงรูปแมวไม่มีสาวๆคอมเมนต์ อยากได้ดูแลแมวที่บ้านเกรทบ้างหรอ บ้านไม่ล็อกเลยครับ มาได้ หยอกหยอกถามถึงเรื่องที่พระบอยบวช แล้วจะไปเป็นเด็กวัด แต่ตื่นไม่ทัน ไม่ใช่ตื่นไม่ทัน ตื่นทัน แต่แค่เดินไปตรงนั้นช้าไปแค่ห้านาที หลวงพี่ท่านออกไปแล้ว ซึ่งวัดที่ท่านบวชอยู่ระหว่างสยามพารากอนกับเซ็นทรัลเวิลด์ เราไม่ได้เคยบวชวัดนั้นมาก่อน ก็จะไม่รู้เส้นทางการเดินของท่าน ท่านได้ฝากยามไว้ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนมาให้เดินตามไปทางนี้ เราก็เดินไป แต่นึกออกไหมว่าถนนหลังเซ็นทรัลเวิลด์มันไม่ใช่ใกล้ๆ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าพอท่านมาถึงตรงนี้ ท่านเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ท่านบอกข้อมูลน้อยมาก สุดท้ายผมกับเป๊กกับเจมก็ใช้ความพยายามเรียกรถตู้มารับ นั่งวนหาท่านเลย เพื่อเจอจะได้เดินต่อท้าย แต่ผมคุยกับอเล็กไว้ว่าเดี๋ยวจะไปอีกก่อนที่ท่านจะสึกครับ ตอนที่เจอกันภาษาที่คุยเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนครับ ก็จะสงบนิ่งขึ้น ท่านก็บอกว่าประพฤติตัวให้ดี ตื่นให้ทัน ได้เห็นเพื่อนในผ้าเหลืองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง จริงๆ เคยคุยกับท่านก่อนบวช พระก็บอกว่าจะตั้งใจบวชให้ครอบครัวให้แม่ด้วย ผมก็รู้สึกดีที่ได้เห็นท่านในโหมดนี้ รู้มานานหรือยัง เพราะหลายคนเซอร์ไพรส์ รู้ก่อนประมาณหนึ่งเดือนไม่นานมาก เดี๋ยวเจมส์จิรายุก็จะบวชเหมือนกัน รู้สึกดีใจที่ได้เห็นเพื่อนๆบวช เพราะผมว่ามันเป็นหนึ่งบทเรียนของชีวิตที่ผู้ชายจะได้เจอ และมันสำคัญ